สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปหาหอกัน จริงๆแล้วมีแผนที่จะไปแคมปิ้งกันเนาะแต่ว่าช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดนะครับ มันก็เลยไม่ได้ไปไหน ก็เลยเอาเปลี่ยนแผนมา ไปดูหอที่หนองค้อแถวหนองค้อชลบุรี ขณะนี้ก็กำลังขับรถอยู่ครับ แม่ง บรรยากาศวันนี้เหมือนมีเมฆเยอะนะครับ กลัวมันจะ เดี๋ยวเราจะไปดูหอที่หนองค้อกันนะครับlet's go โอเคครับเราก็จะออกจากถนนแถวหอแล้วละ รถติดมากตอนนี้
ไหนรถ
แล้วก็กด stop เสียดายมากเลยครับวันนี้ เราว่าจะไปตั้งแคมป์เนาะที่ไหนนะหาด EOD ป่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับตอนแรกว่าจะไปตั้งแคมป์ที่หาด EOD แต่ เจอสถานการณ์วิกฤตโควิดเข้าไป กลัวว่ามันจะเป็นดราม่าขึ้นมาก็เลยแบบว่าของดสัปดาห์นี้ไปก่อน ก็เลยเปลี่ยนแผนมาจะไปหาหอที่ทางหนองค้อครับด้วยระยะทางในการทำงานมันจะได้ใกล้ขึ้น ไป let's go ตอนนี้เราจะถึงวงเวียนหมาหลงกันแล้วนะครับ มันเป็นวงเวียนที่มันจะหลงๆหน่อย ถ้าสมมติใครมาครั้งแรกนี่ผมบอกเลยมาเลย ไปไม่ถูกเลย มันจะหลงซ้ายหลงขวาไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเห็นไหมมอไซค์มันยังหลงเลยเมื่อกี้เนี่ย วงเวียนหมาหลง
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
ครับ ตอนนี้เราก็ได้หอกันแล้ว ก็สรุปได้ที่หอ แถวหนองค้อใกล้ๆหนองค้อ วางมัดจำไป2,500จุกไหม <laughs> ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ